เทเลสันมีท่าทีที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในซีเรียอย่างก้าวกระโดด ในขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมและที่ปรึกษาด้านความมั่นคงนะเราพูดถึง เอช อาร์ McMaster และก็ James Mattis เนี่ย ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยต้องการที่จะให้ มีการปฏิบัติการ อย่างเคร่งครัดต่อหน้าที่และหน้าที่และภารกิจนั้นก็คือเอาอาซาดลงให้ได้ เมื่อกี้ผมพูดถึงอาซาดผมพูดถึงความต้องการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นไปในทิศทางหนึ่ง ความต้องการประธานาธิบดีในการสานความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นกับรัสเซียโดยเฉพาะในอย่างยิ่งในกรณีของซีเรียไปในอีกทางหนึ่ง นโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในวันนี้ เป็นของทรัมป์หรือเป็นของแมทธิส ทิลเลอร์สัน แมคมาสเตอร์ ทีมความมั่นคงกระหายสงครามในซีเรียมากขึ้นเรื่อยๆและต้องการที่จะปะทะกับรัสเซียหรือไม่หรืออย่างน้อยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอำนาจครั้งใหญ่โดยการที่เอาอาซาดออกจากตำแหน่งนั่นคือนั่นคือปรากฏการณ์ที่เรากำลังจะได้เห็นหรือเปล่าวอชิงตันในวันนี้เนี่ยต้องการที่จะเล่าเรื่องให้ดูเหมือนว่ามีความพยายามของอาซาดที่จะใช้ก๊าซคลอรีนหรืออาวุธสารเคมีประเภทอื่นโจมตีประชาชนตาดำๆผู้บริสุทธิ์ในประเทศของตนเองอีกครั้ง เพื่อที่จะยิงขีปนาวุธทอมฮอคเข้าไปอีกสัก ห้าสิบหกสิบ ลูกหรือไม่ทรัมป์ต้องการสิ่งนี้หรือเปล่าหรือทรัมป์ถูกดึงเข้าไป โดยทีมงานด้านความมั่นคง ปูพรมเรื่องข้อมูลให้คนเชื่อว่าซาเตรียมจัดหนักประชาชนของตนเองมีอาวุธเคมีมากมายอะไรประมาณนั้นการเล่าเรื่องนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นนิทานเนี่ย มันจะเป็นนิทานที่คล้ายๆกับนิทาน ที่เราได้เคยรับฟัง ในปี สองพันสาม โดยทีมความมั่นคง ของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับติดตามชมกันได้ทุกๆวันจะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้